เอาตามคันกระแสเดือดมานะคะ ให้ลูกค้าที่ชื่นชอบคันท่อนเดียวที่ตามเก็บรอบที่แล้วไม่ทันนะคะ นี่กับ Bison Bull นะคะ สปินท่อนเดียวนะคะหกฟุตหกท่อนเดียวมาสอง weight นะคะแปดสิบเจ็ดกับสิบยี่สิบนะคะ ด้ามทรงพินบอลลิ่งนะคะ Limited Edition นะคะ ตัวนี้ดีไซน์สวย resist แต่งอย่างเท่นะคะ ไกด์ใหญ่นะคะนะสาวกตีช่อนข้างทางนี่แบบชอบคันท่อนเดียวกันเยอะนะคะ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยร้อยห้าสิบคันหมดภายในสามวันนะคะ ใครที่พลาด แนะนำว่าให้รีบเก็บนะคะ ได้มาอีกแค่อย่างละยี่สิบคันเท่านั้นนะคะหกฟุตหกนะคะ ท่อนเดียว spinning นะคะ เหมือนกันเดะเลยนะคะ ต่างกันตรงที่ weight นะคะ ตัวนี้จะเป็น weight แปดสิบเจ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็น weight สิบยี่สิบยี่สิบอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแปดสิบเจ็ดเนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องอะไรนะคะเน่ตัวนี้นะคะแปดสิบเจ็ดเนี่ยสายปลาช่อนนะคะ เดินหนอนเท็กซัสเนี่ยใช้กันเยอะนะคะ ตีเหยื่อยางเนี่ยจะชอบมากนะคะ เด้งยันปลายนะคะ เด้งแบบเด้งแบบ เด้งแบบติดสปริงนะคะ ท้ายนี่แบบดึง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 นะคะ ส่วนใครที่แบบไปหมายลกๆหน่อยมีกอบัวเยอะๆมีป่าบัวนะคะ อยากจะแบบเอ้ยโหดขึ้นมานิดนึง แต่ไม่ได้โหดมากเหมือนสิบสองยี่ห้าก็เล่นสิบยี่สิบนะคะเขาก็ยังเด้งอยู่นะคะ เป็นพวกสายหวดอึอึอึคนที่ชอบคันท่อนเดียวเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่าพอใช้เป็นนานๆเนี่ยเออคันสองท่อนเนี่ยกลัวปลายหลุดอ่ามันก็มีเหตุผลของเขานะคะ อย่างเงี้ยใช้ไปเลยจ้ะแต่ปลายเขาก็ยังเด้งอยู่นะ weight สิบยี่สิบเนี่ยโหเด้งแบบ เด้งแบบติดสปริงนะคะ ราคาน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ราคาคันละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ใส่ท่อ พี วี ซี พร้อมส่งนะคะ บวกเพิ่มอีกสองร้อยบาทหนึ่งท่อใส่ได้สองคันนะคะ ใครที่อยากจะประหยัดค่าส่งหารหาเพื่อนมาหารกันได้นะคะ ก็คือสั่งสองคันพร้อมกันเนี่ย ท่อ พี วี ซี สองร้อยบาท บวกเข้าไปแค่นั้นเอง โอนเงินก่อนส่งนะคะ จัดด่วนๆวันนี้ที่ร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้าจ้า